อันสุดท้าย Midnight Sale จากพี่จ๋า
เซ็นทรัลมีเป็น Shopping Day ค่ะ Shopping Day ก็ Central Midnight Sale ครับผมจัดมาต่อเนื่องหลายปีแล้วครับ แล้วก็วันนี้ก็ความพิเศษก็คือเหมือนเป็นธีมแบบมาปาร์ตี้กัน ซึ่งพี่ไม่ค่อยปาร์ตี้พี่ก็เลยไม่ค่อยเข้าใจนิดนึง เบาๆเบาๆเขาบีบมาว่าแบบอยากได้สีทองไม่ก็เงิน
อ่า
เราก็เลยเลือกเงิน
ตอน ตอนแรกคาดหวังว่าจะเห็นชุดนอนของพี
ชุดนอนอ่ะใช่เขาบอกว่าใครที่ใส่ชุดนอนเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับ
เออ
voucher ด้วย ก็ชุดนอนก็ปกติไม่ใส่อะไรนอน
อ้าย
จะได้เย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่ มโนไม่ถูกนะเนี่ยปกติเคยมาซื้ออะไรดึกๆแบบนี้ไม่ได้บ้างไหม
มาตลอดครับผม Midnight Sale ก็มาตลอดแล้วก็เซ็นทรัลชิดลมเนี่ยเป็นเป็นห้างที่ผูกพันแล้วกันเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆแบบเหมือนคุณแม่ชอบมาเดิน
อืม อืม
คำว่า Midnight Sale มันมีผลต่อการช้อปปิ้งไหมคะ
จะ
พี่ว่าตีสองก็ไม่มีผล Shopping Day เกิดได้ทุกที่ฮะเอ
อ่า
อ
แต่ครั้งนี้
เวลาแบบเลือกซื้อของอะไรคะ this one this one ไหมคะ
This one I I take all
ครั้งนี้มีมีมีเอาดนตรีเข้ามาด้วย
มีดนตรีเข้ามาด้วยครับผมก็พี่มอสพี่ตีนาก็โชว์แล้ว
ด้วย
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพีครับ
อ่า อ่าอ่ะงั้น
ไม่ได้มาที่นี่ก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับ
อ่ะมีไรเหรอ
ทาง Official ของทาง Central Department Store
แต่วันนี้เราจะมีโชว์พิเศษด้วย
โชว์พิเศษนะครับ
อ่า ยังไงพิเศษยังไง
สำหรับคนพิเศษที่ที่มาช้อปปิ้งในชุดนอน
อ่ะฝากหน่อยพี่สำหรับงาน Central Midnight Sale
ก็ฝาก Central Midnight Sale นะครับผมก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้นะครับที่ Central ชิดลมบอกเลยว่าของเยอะครบแน่นอนครับ ครับ
อ่ะพี่จ๋า
ครับ
ปล่อยมาแล้ว
ปล่อยมาแล้ว
เข้าเรื่องเลย
เขาเรื่องเลยเหรอ
คอนเสิร์ตงานแต่ง
งานแต่งงาน
งานแต่งงาน
วิวาฟ้าแลบ คือ
เจ้าเจ้าสาวพร้อมไหมคะ
พี่ไม่ไม่ได้ทองอะ
เอามีข่าวลือว่าพี่ท้องเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้ทอง ก็เป็นเป็นงานแต่งครับผมเป็นเอ่อ
เออ
Billkin and พี พี กฤษฏ์ The Red Envelope Wedding Concert
เออ
Presented by Jisoo Life
อ่าคอนเสิร์ตครั้งนี้มันแนวคิดมันมาได้ยังไงครับพี่
ที่ ก็จะเป็นหนึ่งใน Red Project ครับผม Red Project นี่ก็จะประกอบด้วยภาพยนตร์เรื่องเอ่อ The Red Envelope ก็คือซองแดงแต่งผีครับ แล้วก็เพลงประกอบ ห้า เพลงที่อยู่ในอัลบั้มเอ่อประกอบภาพยนตร์ซองแดงแต่งผีครับผมที่ปล่อยมาทั้งหมด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตสำหรับหนังเรื่องซองแดงแต่งผีครับ
ทีมงานเป็นยังไงดีคะ
ทีมงานเหรอครับ
มันต้องแบบติดแกรมไหมคะ
ก็เดี๋ยวเราจะมีของชำร่วย เป็นการเสิร์ฟโชว์ดีๆครับผมก็ก็เป็นธีมงานแต่งเนี่ยแหละครับผมก็คือเราต่อยอดมาจากซองแดงแต่งผีว่าเออแบบเหมือนตัวเม่นกับตีตีเนี่ยเขาก็ได้แต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เลยยกเอ่อเพลงห้าเพลงนั้นมาแล้วก็มาขยายต่อยอดจากหนังด้วย
ย้ำว่าเม่นกับตีตี
เป็นเม่นกับตีตี The Red Project เพราะว่าหนูไม่ได้ท้อง
อย่างโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาก็คือมีเค้กด้วยหลายคนแซวว่าเออเค้กระดับพีพีต้องกี่ชั้นคะ
เออ
เค้กเหรอครับเอ่อช่วงนี้งดแป้งถ้าเค้กถ้าแต่งงานจริงเค้กกี่ชั้นก็ได้อยู่ที่สินสอดมากกว่า
อย่าอย่าพีที่สินสอด
เค้กสองชิ้นก็ได้
เออสินสอดต้องกี่หลักคะลูก
สินสอดเหรอครับขอนับก่อน
เออ
ยี่สิบแปดละอ่าไม่เอาสินสอดก็ได้พามาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลก็พอเดี๋ยวพี่จะทำยอดได้ถึงยี่สิบแปดหลักเอง
อ่าความความพร้อมของงานยังไงฮะ
ครับ
อ่า
ความพร้อมของงานใช่ไหมครับตอนนี้ก็เหมือน
อืม
list เพลงต่างๆอะไรเงี้ยก็เหมือนจะเข้าที่แล้วครับผม
อืม
ก็เป็นคอนเสิร์ตคู่แล้วกันนะครับก็รอบที่เราเจอกันที่
อืม
Double Trouble รอบนี้ก็มาเจอกันที่ Wedding Concert ครับผม
โอ้โห
แล้วก็เริ่มเดือนหน้าเนี่ยก็จะเริ่มเป็นการเตรียมงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะหายตัวไปอีกแล้ว
อืม
เตรียม presentation ยังคะ
ยังไงคะ
อะไรนะครับ
เตรียม presentation ยัง
เออมัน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 
Presentation
เออมันมันต้องมีพรีเวดดิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะมีแบบว่านี่ไงฝั่งเจ้าบ่าวฝั่งเจ้าสาว
อ่า
อันนี้จะเป็นฝั่งฝั่งอะไรเท่าแก่
เออ เท่าแก่เท่าแก่
ฝั่งคุณแม่สามีแล้วครูอ้ำอยู่พอดีเดี๋ยวจะออกแบบท่าเต้นสำหรับงานแต่ง
อ่าทีนี้ทุกคนก็ดูแล้วชุดเจ้าสาวยังไงคะลูก
เอ่อสิบแปดเมตร
<laughs>
สิบแปดเมตรผ้าผ้าหมดสำเพ็งละ
งานนี้แขกเหรื่อมันจำนวนเท่าไหร่ดีคะ
กี่โต๊ะคะ
เอ่อหนึ่งหมื่นคน
เอา
หนึ่งหมื่นคนสามวันสามหมื่นคนโต๊ะ วี ไอ พี แล้วก็มี
เออ
โต๊ะธรรมดาแล้วก็มีครับ
เออเออ
อืม
อันนี้ถามเจ้าบ่าวหรือยัง
อ่าเขาก็เขาก็โอเคนะ
อ่า
อ่าหมายถึงแขกหนึ่งหมื่นคนไงฮะ
เออ
แต่ว่าเจะบอกเป็นสายตามใจ
อะไรนะ
เออ
หน้าแดงเหรอฮะอากาศที่ห้างมันเย็นมันเป็นแบบว่าน้ำแข็งกัดนะมันมันเย็นมาก
คือคือเจ้าบ่าวตามใจเราหมดเลยเหรอเราเราอยากทำอะไรเจ้าบ่าวให้หมดเลย
ตามใจ
เจ้าบ่าวเหรอครับเขาก็ตามก็เหมือนคุยกันแหละครับผมคุยกัน
อ่า
แต่เขาจะตามใจหรือเปล่าก็ต้องพาไปที่ Central Midnight Sale
อ่ะอย่างอย่างโชว์ของพีเองล่าสุดใน
เออใช่เออ
part ของเดี่ยวตอนนั้นก็คือทำได้ยิ่งใหญ่มากๆแน่นอนว่าหลายๆคนก็แอบคาดหวังว่าอยากเห็น
เออยิ่งใหญ่มาก ความยิ่งใหญ่
ว่าอยากเห็นพี่บินอีกแล้วเหรอ จะขึ้นสลิงอีกแล้วเหรอ
เออตัดเค้กกลางอากาศ
ก็ต้องต้องรอดู พี่หนุ่ม
ไม่ได้ ลำบากที่พีนะลำบากที่เค้ก
ก็เราพยายามจะทำให้ทุกโชว์มันมันดีที่สุด
อืม
ในเรื่องโชว์ก็ไว้ใจพี่เบลอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่เบลก็จะช่วยตบๆโชว์มา
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในคอนเสิร์ต
แสดงว่าในคอนเสิร์ตนี้จะมีแต่เพลงรักหรือเปล่าคะเนี่ย
เออ
รวบรวมงานเพลงงานแต่งทั่วประเทศ
ให้สงขลา
เออ
แต่สรุปหนูไม่ได้ท้อง อันนั้นอันนั้นเป็นข่าวลือ
ยืนยืนยันเป็นข่าวลือ
ยืนยันอันนี้ขอยืนยัน
เพราะมันเป็นวิวาห์ฟ้าแลบไงทุกคนก็เลยเออคิดว่าเออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูโชว์ผลตรวจ
ไม่อย่างนี้ตอนตอนที่บอกว่าปล่อยออกมาแล้วแฟนๆเขาตื่นเต้นกันแบบเราไปเช็ค
เออ
feedback มาว่าบอกว่าเอ๊ะ
เหมือนเพิ่งปล่อยโปสเตอร์ไปเมื่อกี้เลยครับแป๊บเดียวเลยก็
ชั่วโมงที่แล้ว
ยังยังไม่ได้ดู feedback อะไรมากครับผม เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไป Central Midnight Sale เดี๋ยวเดี๋ยวเซลเสร็จร้องเสร็จอะไรเสร็จ เดี๋ยวเช็ค feedback ต่อ
แต่ก่อนแต่ก่อนหน้านั้นก็ปล่อยรูปเค้กออกมาทุกคนก็แบบเอออะไรนี่
ก็ดีใจครับ เหมือนแฟนๆ ก็ให้ให้กระแสตอบรับดีมากครับผม แล้วก็เหมือนให้ทุกๆครั้งที่ปล่อยแบบว่าทำคอนเสิร์ตมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชื่นใจแหละที่แบบเหมือนแฟนๆ ทุกคนก็อยากจะไปเจอทั้งพีทั้งกินด้วยครับ
แล้วแฟนๆต้องแต่งตัวแบบไหนคะไม่ไป
ไหนเออแค่แค่ต้องเตรียมแต่งเตรียมตัดชุดยังไง
แขกแต่งตัวแบบไหนเป็นเออเรามีงานมั่นสองวัน
อ่า
งานงานแต่งหนึ่ง
อ่า
ใช่ปะ
เอาแสดงอย่างนี้เราต้องซื้อให้ครบทุกวันเนาะ
ก็เราไปสามวันนะ
เออต้องมาทุกวัน
เออมาทุกวัน
เนี่ยมันมีสามวัน
มั่นเช้ามั่นเย็น
เย็นนะ
อีกวันหนึ่งเป็นมั่นบ่ายแล้วก็ก่อนนอน
เออ
อีกวัน
มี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 ยกน้ำชาไหมลูก
มียกน้ำชาไหมคะ
มียกน้ำชาด้วย มีแบบไทยมีทุกประเทศ
ขบวนขันหมากต้องยาวเท่าไหร่
ก็เออ
พี่คิดว่าตั้งแต่ Centralchidlom จนถึงเซ็นทรัลเอมบาซีไม่อันนี้หัวขบวน
เออเออเออ
ประตูพันกว่าด่าน
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวกี่คนคะลูก
เพื่อนเจ้าบ่าวห้าพันเพื่อนเจ้าสาวห้าพันครบแล้วหนึ่งขบวนเดี๋ยวเรามีเปิดให้ใส่ซอง
เออ
ซองแดงซองแดง มีนางเกี้ยวด้วยเหรอครับ
ลำบาก
เออนางเกี้ยวก็ได้แห่นางแมวก็ได้
อย่างอย่างบัตรจะขายอะไรยังไงเมื่อไหร่
อ่า
ก็ประกาศไปแล้วครับ ว่าจะขายวันที่หนึ่งพฤษภาคมครับผมที่ All Ticket ครับ
อยู่ก็เงียบ
เงียบเลย
เออ
บอกบอกที่กดบัตรหน่อยแล้วกันฝาก
ทริคกดบัตรแล้วครับมากันมากันเยอะๆแล้วกันไม่รู้จะหมดหรือเปล่า
อืม
เขาสอนให้หนูพูดแบบถ่อมตัว ไม่แต่กลัวจริงๆกลัวจริงๆทุกครั้งกลัวจริงๆว่าแบบเออจะหมดหรือเปล่าแต่ถ้าแบบอยากไปดูอะไรเงี้ยมา
เออ
support เราสองคนก็มาได้ครับผม
อ่า
ก็ตอนนี้ไปซื้อตั๋วกับได้อยู่ด้วยครับซองแดงแต่งผี
อ่ะช่วงนี้รับงานฉ่ำเลยเนาะ
ก็ก็ช่วงนี้หลังจากคอนเสิร์ตพอดีด้วยใช่ครับผมก็กลับมารับงานแล้วก็ช่วงนี้ใกล้เทศกาลสงกรานต์ด้วยครับงานสงกรานต์ก็เดี๋ยวเจออีก
รู้สึก เป็นปีแรกที่พีรับงานช่วงสงกรานต์นะเพราะปกติจะพักผ่อน
ใช่ครับ ใช่ปกติแบบว่าเป็นคนแบบไม่ไม่ชอบเปียกอะไรเงี้ย
อ่า
ปีนี้ก็อยากลองเปียกกับเขาดูบ้าง
อ่า
แต่ไม่ต้องฉีดโดนไม้นะฮะ
อ่าได้ทุกคนในเราสาย
ที่ไม่อยากซื้อใหม่
ในฐานะที่เราเป็นสายแฟนทุกคนคาดหวังชุดแล้วล่ะ
ชุดละครับง่ายๆง่ายๆเป็นแบบว่าชุดแบบต้อนรับ summer
อ่า
จะมีชิดไหมคะปิดคอ
อืมอืม
ปิดคออยู่แล้วปิดคอทุกชุด ปิดคอตลอดนี่วันนี้หนูก็เรียบร้อยอยู่แล้ว เป็นปีใหม่หนูเป็นคนใหม่อยู่แล้ว
เออ
หนูปิดคอตลอด
เออ
อย่างอื่นไม่ปิด
สสายแฟนทั้งทีจะออกแบบชุดให้พี่กินหน่อยไหม
พี่กิ้นเหรอครับโอ้เขาไม่ให้หนูไปโดนตัวเขาหรอกพี่
อืม
หนูจะโดนตัวเขาได้ยังไงโดนไปเดี๋ยวเขาก็จะแบบอย่างเงี้ย ไม่กล้าไปใกล้เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ เนี่ย Shopping Day ดีกว่า Shopping Day
เออเขาบอกเขาจะใส่สูท
อ่ะ
ขึ้นเขาใครใส่ bodysuit ขึ้นร้องเพลงงานสงกรานต์เออ
ใส่ bodysuit เหรอครับ มีเยอะเลยที่บ้านเดี๋ยวแบ่งให้
อ่ะโอเคนะ
โอเคครับ
อ่าฝากงานหน่อยดีวันนี้
ก็ฝากงาน Central Midnight Sale นะครับผมแล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องซองแดงแต่งผีด้วยนะครับอย่าลืมไปกดบัตรกันวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับผมเอ่อคอนเสิร์ต Billkin and พี พี กฤษฏ์ The Red Envelope Wedding Concert นะครับผม Presented by Jisoo Live นะยาวมากค่ะจะให้ ไปกดกันได้ครับที่ All Ticket อืม
แล้วแบบนี้คิดธีมฮันนีมูนไว้บ้างหรือยัง
อันนี้คำถามไม่จบเนี่ย คำถามไม่จบอ่ะอันนี้เป็นคำถามแบบหนึ่งจุดหนึ่ง
ไม่ตอบงานหน้าไม่ตอบงานหน้า
อ่ะไว้ตอบงานหน้าจ้างหนูหนูจะตอบเรื่องนี้
พรุ่งนี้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 ไปตอบพรุ่งนี้เออ